ก็โอเคนะครับ วันนี้มีเป็น Ps Vita นะครับ เป็นรุ่น สองพัน แล้วก็เป็นตัวที่ อ่าเล่นแท้นะครับ ก็หลายๆคนจะชอบเป็นเครื่องที่เล่นแท้ แล้วก็ซื้อแผ่นแท้มาอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ อ่า FIFA สิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีเป็น อีกเกมหนึ่งนะครับ อ่าอีก อีกสองเกมเลยนะครับ ก็จะมีเป็น เนี่ยครับ Ninja Gaiden นะครับ เป็นแผ่นแท้นะครับ แล้วก็มีเป็น อ่า Every อ่า Everybody Golf นะครับ หก นะครับเวอร์ชันภาค หก นะครับ แล้วก็มีเป็นแผ่น FIFA นะครับ เป็นเกมแท้ สาม เกมเลยนะครับ อ่า ส่วนเครื่องนะครับก็จะเป็น ตัวที่เป็น อ่าสีค่อนข้างหายากด้วยนะครับ เป็น Neon Orange นะครับ นี่ครับ เป็นงานกล่องด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้เรียกว่าใครที่จะซื้อไปสะสมหรือว่าซื้อไป ใช้งานแบบว่าเล่นแท้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี เมมนะครับ แต่ว่าในตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีเมม อของมันอยู่แล้วนะครับ ในรุ่น สองพัน ถึงไม่มีเมมแล้วก็สามารถเล่น เล่นแผ่นได้นะครับ ในในเครื่องจะมีในกล่องจะมีเป็นตัวเครื่องนะครับ นี่ครับสภาพแบบ สวยมากนะครับ ดูจาก สภาพแล้ว แต่ว่ายังไม่ติดฟิล์มนะครับ หน้าจอไม่มีรอยอะไรให้เห็นนะ มีแต่ฝุ่น อ่าก็ซื้อไปติดฟิล์มอะไรได้นะครับ นี่ครับด้านหลัง ด้านบนนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะมา test เกมให้ดูด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีเป็นซิลิโคน นะครับ สีขาวขุ่นนะครับ อ่า ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้เลย สายชาร์จนะครับ นี่เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ อ่าสภาพใหม่ๆเลยนะครับอะแดปเตอร์ ตัวนี้นะครับ ก็สภาพดีมากนะครับ เป็นของแท้ดูจาก สภาพแล้วนะครับ ดูแบบโคตรใหม่นะครับอ่า ใครอยากซื้อแบบงานเทียบมือหนึ่งก็จัดได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้เป็น สาย เอ ซี นะครับ แต่ว่าต้องมีตัวแปลงหน่อยนะครับเนี่ยเป็นเป็นสามขาแบบนี้ ก็ต้องซื้อ ปลั๊กที่มันสามารถเสียบแบบนี้ได้ ไม่ก็ซื้อตัวแปลงได้นะครับ อยู่ที่เซเว่นหรือว่ามี พวกร้าน เก้า บาทอะไรพวกนี้ร้าน ยี่สิบ บาทอะไรก็มีขายนะครับ ตัวแปลงปลั๊ก อ่าตัวนี้เป็นสายปลั๊กนะครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ อ่า เสร็จแล้วในกล่องก็จะมีเป็นพวกคู่มืออะไรต่างๆมาอีกนะครับ อ่าประมาณนี้ก็จะหมดแล้ว นะครับ อ่า โอเคนะครับ ในส่วนของกล่องก็จบไปนะ กล่องก็จะสภาพประมาณนี้นะ ไม่ได้ สวยมาก แต่ว่าก็สามารถเอาไปตั้งสะสมได้ครับ มีรอยบุบ นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้แบบฉีกขาดอะไร มากมายนะครับ นี่โอเค ประมาณนี้ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบที่ ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ หน้าจอไม่มีรอย หนักอะไรเลย มีแต่รอยฝุ่นนะครับ นี่ ใสวิ้งวิ้งนะครับ ไปซื้อฟิล์มอะไรมาติดได้ ด้านหลังก็มีเป็นรอยขนแมวนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ให้เห็นดูแบบชัดๆ โอเค ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เปิดตรงนี้หรือว่าตรงปุ่มด้านบนก็ได้นะครับ อันนี้ครับ เครื่องก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวให้ดูที่ setting นะครับ ตั้งค่า setting อ่า network นะครับ ตัวนี้ Wi-Fi นะครับ สามารถใช้งานได้ ปกตินะครับ สามารถเปิดแล้วก็ search หา คลื่นได้ปกตินะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะไม่ได้ มี พี เค จี เจ ให้เหมือนเครื่องแปลงทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้เน้นเล่นแท้นะครับ เครื่องเล่นแท้ก็จะหายากพอสมควร เป็นเวอร์ชัน สามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวเครื่องแล้วก็มี Memory ภายในเครื่อง อ่า หนึ่งกิกนะครับ อ่ะ กิกกว่าๆตอนนี้ว่างอยู่ เจ็ดร้อย เมกนะครับ ก็สามารถเซฟเกมเซฟอะไรได้นะ ก็สามารถเล่นแผ่นแท้ได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องเมม นะครับ ถ้าใครซื้อไปเล่นแผ่นแท้ โอเคนะครับ ก็จะมี เกมนะครับ จะมี สาม เกมที่ผมบอกไปมี Golf FIFA สิบห้า มี Ninja Gaiden นะครับ ส่วน Ragnarok ตัวนี้มันเป็น Trial นะครับ ก็คือเป็นตัวทดลองเฉยๆทวิต อันนี้ไม่ได้ทดสอบว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ทวิตเป็น อะไรแอปดูพวก cast เกมอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้ ลองดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ แผ่นเกมนะครับ สองแผ่นนี้มันใช้ได้อยู่แล้วแหละ เดี๋ยวว่าผมจะ ทดสอบเป็นเกม FIFA สิบห้า ให้ดูนะครับ ตัวนี้มีเป็นกล่องให้ด้วยนะครับ เป็น Legacy Edition นะครับ นี่ โอเค นี่นะครับ อ่ะ เรามาทดสอบเกมนี้เลยนะครับ ช่องใส่เกมก็อยู่ด้านบนนะครับ เปิดขึ้นมา นี่ครับ อ่า มันก็จะอ่านปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ อ่านนิดนึงแล้วก็ เข้ามาที่ตัวเกมนะครับ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตัว สองพัน นะครับ จอจะ ไม่ได้สีสดเท่าตัวรุ่น หนึ่งพัน นะครับ แต่ว่าก็จะแลกมาด้วยความเบาแล้วก็ความบางนะครับ เห็นไหมว่า มันบางเบามากๆนะครับ เครื่องนี้ สวยจริงนะครับ เครื่องนี้ใครซื้อไปสะสมก็ คุ้มค่านะครับ นะเป็นเครื่องเล่นแท้ด้วย หายาก ส่วนใหญ่เขาก็ไปแปลงกันหมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาทดสอบสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เครื่อง สองพัน แล้วก็เป็นเกม FIFA สิบห้า นะครับ มาทดสอบ อนาล็อกอะไรต่างๆอ่าเนี่ยครับ การใช้งานอนาล็อกลื่นไหลนะครับ อ่า ทัชแพดด้านหลังสามารถแตะยิงได้นะครับนี่ อ่านี่ครับ อนาล็อกอะไรต่างๆโอเคนะครับ นี่ ลื่นไหลครับลื่นไหลพอสมควรเลย อ่านี่ครับ เสียงออกปกตินะครับสองฝั่งเลยนะครับ อ่า นี่ครับ การใช้งานปกตินะครับ โอเคนะครับใครที่ สนใจเครื่องนี้นะครับก็ทักมาที่ แฟนเพจได้เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้จะขายค่อนข้างสูงหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็น อ่าสีที่หายากแล้วก็ อ่ามีเกมแท้สามแผ่นด้วยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับก็ใครที่สนใจก็ทักมาที่ แฟนเพจได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ